โอเคครับสำหรับใครที่ต้องการคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเคลื่อนย้ายง่ายนะครับแล้วก็ไม่กินพื้นที่การใช้งานนะครับแนะนำเครื่องนี้เลยนะครับวันนี้เราอยู่กับ HP ProDesk 400G SFF นะครับโดยตัวเครื่องก็จะมีขนาดที่เล็กนะครับแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับสามารถเคลื่อนย้ายง่ายนะครับโดยด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นช่อง USB มาให้2ช่องแล้วก็มีช่องแจ็ค 3.5 มาให้ด้วยนะครับและในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ยังคงมีเป็นช่อง USB มาให้เพิ่มเติมอีก6ช่องนะครับแล้วก็จะมีเป็นช่องต่อจอ VGA แล้วก็ช่องต่อจอ DisplayPort นะครับเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้ และเครื่องนี้ก็มาพร้อมกับ CPU i5 Gen 7 นะครับรับรองว่าตอบสนองการใช้งานได้ดีแน่นอนครับ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ